เอาละครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเกม NIKKE อีกเช่นเคยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขออภัยด้วยที่1สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับเพราะว่าเป็นไข้ไม่สบายนะฮะทั้งปวดหัวเวียนหัว ไม่ไหวจริงๆนะครับก็เลยไม่ได้อัพคลิปลงมาเลยแล้วก็คลิปความรู้สึกหลังเล่นตัวละครของโซดาก็ยังไม่ได้ทำนะฮะก็ เดี๋ยวจะมาทำรวมไว้ในคลิปคลิปเดียวเลยแล้วกันเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ตู้นี้เราก็จะมาเปิดตัวละครตัวของอลิสชุดกระต่ายอีกเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ ขออนุญาตเอามาควบรวมเอาไว้ในคลิปคลิปเดียวคลิปคลิปเดียวเลยแล้วกันนะครับมาทีนี้เราก็จะมาลุ้นตัวละครกันนะครับว่า เราจะได้ตัวละครน้องอลิสมาใช้หรือเปล่ามาทีนี้เรามาหมุนตัวละครกันก่อนดีกว่าว่าเราจะหมดไปอีกสักเท่าไหร่นะฮะ กับตัวละครของอลิสนะฮะไหนดูก่อนเลยนี่
歩くと尻尾が動くらしいです。
จะได้ใช้หรือไม่ได้ใช้ก็อย่างที่บอกครับผมไม่รู้หรอกว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแต่
どうですか？私。
ของมันต้องมีเก็บสะสมนั่นแหละฮะอาวุธเหมือนจะเปลี่ยนไปนะครับอ๋อเป็นปืนกลแบบนี้ นี่ โอ้โหน่ารักชิบหายสีชมพู ไปส่วนเรื่องรายละเอียดของ skill ตัวละครเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน ไปลุ้นกันครับว่าเราจะหมดอีกสักเท่าไหร่ ไปเลยครับไม่รีรอม่วงซะดิไม่รีรอไม่รีรอ10ผ่านไปฮะ มีตั๋วอีก20นะที่เหลือมีเพชรอีก 31,000 หวังว่ามันจะไม่ได้กินเพชรกินตั๋วผมขนาดนั้นนะ20มา เหงาเหงานะฮะ เหมือนเงาเงานะ20ก็ยังไม่มานะฮะ เฮ้ย one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรมาสักทีเถอะเด้ ฉันอยากจะได้เธอมาไว้ในครอบครองนะเซ่ ไม่มาเลย เฮ้30ไปแล้ว40แล้วนะ เข้าเพชรแล้วเนี่ย เข้าเพชรเต็มเต็ม อย่าบอกนะว่าจะมาตอนแบบ60 70ไม่เอานะ เฮ้ย ทำไมว่ารอบนี้มันเกลือขนาดนี้วะ คุณครับผมเป็นไข้มานะครับผมขอความกรุณาอย่าให้ผมหัวร้อนเลย ผมเพิ่งหายไข้มาเดี๋ยวผมจะปวดหัวหนักกว่าเดิมนะฮะ60แล้วเนี่ย3 2 1มา เงียบเกิน เงียบไปรอบนี้เงียบไป เงียบแบบนี้ไม่ดีต่อใจนะครับ70แล้วมั้งเนี่ยใช่ไหม70แล้วล่ะ70เดี๋ยวผมเปิดผิดตู้ปะวะ โอ้ยังเกลือ มาดิกลัวที่ไหนล่ะ ผ่านให้หมดมีเท่าไหร่ที่เก็บมา60 70แล้วใช่ไหม80นี่ปะวะ ลืมนับไปแล้วเนี่ย3 2 1ต้องอย่างนี้ดิ อย่าหลุดเลทนะ
会えて嬉しいわ。
อย่าหลุดเลทนะ
お茶多い。
เตต้านะ
何でも任せてちょう。
เตต้านะ
無事。
มา 2% เตต้ามาแล้ว
喧嘩なら任せろ。全員ボッコボコにしてやるよ。
นี่มันอะไร เอ๊ะนี่มันวันอะไรนะฮะ วันพฤหัสใช่ไหมฮะ ทำไมดวงผมไม่ค่อยดีเลยนะฮะ หมดว่าหมดเพชรหมดแน่ หมดเพชร มา เปิดแบบ เหมือนรวยอ่ะ ตังจะไม่มีซื้อมาม่ากินแล้ว เอาไม่มาจริงเหรอเนี่ยเอาจริงดิ ทำเป็นเล่นไป ผมต้องหมดกับคุณอีกสักเท่าไหร่ เฮ้ย จริงดิ แม่นางอลิส อลิสในชุดน้องต่าย มันจะบ้าจะบอโอ้โห หมด มันบอกว่ามีเท่าไหร่ก็เผาไปให้หมดมันหมดจริงว่ะ3 2 1ยังมันยังไม่หมด เพชรนะยังไม่หมด3 2 1โอ้โหยังเกลือฟ้ากระจายเลย โอเคฮะเหลือ600หมดเท่าไหร่วะ30,000 30,000ก็10รอบ12รอบ13รอบ13รอบคูณ10 130ใบโอเคยอดเยี่ยม ขอบคุณ ประเดิมได้ดีมาก